ในฐานะแฟนคลับนี่มาทำไรเนี่ย
มาวิ่ง
วิ่ง
นะครับมาวิ่งรวมกับอันจิตใจแล้วก็ มาโนดนะครับรู้จักกันนะครับรู้จักกันก็คือชอบเป็นการส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวการเมืองไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งหมด
อ่า อ่า อ่า
นี่ที่มาก็คือเอ้ยเราวิ่งซึ่งผมชอบวิ่งอยู่แล้วซึ่งก็รู้จักผมมารู้จักแกดีแต่แกไม่รู้จักผมไม่นะ
อืม
<laughs> แต่ว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ
ซึ่งวันนี้มีการฟิตร่างกายเลยยังไงบ้างเนี่ย
ไม่เลย นะครับไม่เคยฟิตเลยเห็นว่าระยะทางสิบโลไม่รอดไหมนะครับเอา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 รอดนะครับมีใจมีใจ
อ่า อ่า ครับหลังจากตั้งซ่องได้ผักโทษนี่เราจะอยากจะบอกอะไรกับเขามั่งมั้ย
นะครับรอด ก็ ผมว่าผมดีใจนะเพราะว่าเขาก็เป็นไม่ได้โทษร้ายแรงอะไรไม่ได้คือโทษ โทษเบานะโทษเบาซึ่งก็ไปใส่กำไรแต่ก็อยู่ที่บ้านผมก็ว่าเป็นเป็นอย่างดีนะ
อืม อืม
อย่างดีไม่ใช่หนักโทษทุกจักกันอะไรครับ
โอเค